ยามเย็น ลมเย็นๆยามเย็นๆเสียงกบเสียงเขียด ค่ะเวลาตะเวนสิตกดินบรรยากาศดีดีพี่น้อง ผุนเบิง ตอนแรงเราสิมาปลูกตะไคร้กัน ปลูกตะไคร้แล้วก็ลงต้นไทรน้ำขางถนนลงค่ะ <coughs> บรรยากาศท้องฟ้าคือสิบ่มีฝนตอนนี้ นี่ค่ะสลับ ตะไคร้สลับกับต้นไทร เป็นทางเข้าไป เนาะค่ะ ทางเข้าไป เสียงเขียดเสียงกบ ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะเนาะโอ้ยชีวิต ทำงานมายี่สิบกว่าปี ได้เวลาต้องกลับมาอยู่บ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย กลับมากลับมาผู้ใดมีที่มีทางอยู่บ้านนอกบ้านอีสาน กลับมาเลยสิหัวมันมีความสุขขนาดใด อืม มากหลายยามแลง ฝนมีน้ำ น้องแน่ค่ะ พอดีฝนมาสองมือ ทางเขา อีกหน่อยประมาณเดือนสองเดือนก็สิเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะค่ะ มาแล้วมีเด็กน้อยมาแล้ว มีเด็กน้อยมาแล้ว ยูฮูบ๊ายบาย เด็กน้อยมาทำอะไร เด็กน้อยมาทำอะไรครับ ไหนตอบสิ
พ่อปลูกเขานั้น
มาทำอะไร มาปลูกต้นไม้ช่วยแม่บ่
ครับ
โอ้ จะเป็นอะไรจะเป็นทำโคกหนองนาเหรอลูก
ครับผม
สู้ตายไหม
สู้ตาย
สู้ตาย น้องเต้ยจะมาทำอะไรพี่โต้จะมาทำอะไร
มาปลูกต้นไม้ต้นไม้
มาปลูกต้นไม้ อ่ะลงมาที่ลงมา
ลง
โว้ยเอาบอลมาพร้อม
ไปถือต้นไม้ไป
มันสิตกตมเด้อ
ถือต้นไม้
มาเลยมาเลย
ตมเด้อมัน
ขามมาจะโตเลยต้นไม้บ่ต้องเอามาเดี๋ยวมันจะตกคลอง นู่นไปดูพระอาทิตย์ตกดินนุ่นสวยมากแล้วก็มีเสียงเขียดเสียงกบเสียงเขียดห้องจุกจุกจิกจิก
ได้กบแม่
เอาบอลไป
ไหนกบ
กบ
ไหน
กบ
ไหนโชว์หล่อหน่อยสิ ไปแล้ว พี่เตอร์จะล้มเด้อ
เจ้าตกลงไปว่าใดนะ
แม่ได้ถ่าย ยูทูบ ไปนี่
ถ่ายสิครับ ดินมันจมนะ ไปแล้วเด็กน้อยวิ่งเล่น ความสุขของเด็กบ้านนอก จากที่เคยอยู่ในเมือง <laughs> ชลบุรีมาตั้งแต่เกิด